ในลำดับถัดไปจะเป็นการประกาศผลผู้เข้ารอบทั้ง 6 ท่าน โดยไม่เรียงลำดับคะแนน และลำดับการคัดเลือกค่ะ ผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบที่ 2 คนแรก หมายเลข 6น้องดาหวันค่ะ ขอเชิญด้านหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ 1 ที่ เหลืออีก 5 ที่นะคะ เหลืออีกที่นั่งอีก 5 ที่ หมายเลขที่จะผ่านเข้าสู่รอบที่ 2ยินดีกับหมายเลข 4 น้องเจนนี่ค่ะ หมายเลขถัดมาที่จะผ่านเข้ารอบ คนที่ 3 นะคะ หมายเลขไหนดีคะ หมายเลขไหนคะ หมายเลข 7 น้องการ์ตูนค่ะ ยินดีกับหมายเลข 7 น้องการ์ตูนด้วยนะคะ เหลืออีก 3 ที่เท่านั้นนะคะ หมายเลขถัดมา ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 3 น้องสแตมค่ะ ยินดีกับน้องสแตมหมายเลข 3 ด้วยนะคะ น้องๆอีก 6 ท่านก็คือมองหน้าอังกอร์ก็คือ กดดันมากนะคะ หมายเลขถัดมา ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 2 น้องปอค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องปอนะคะ และผู้ที่จะได้เข้าสู่รอบที่ 2 เป็นคนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 10น้องปาค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง 6 ท่านนะคะและขอให้น้องๆทั้ง 6 ท่านนะคะ ขยับมาด้านนี้นะคะเพื่อที่จะให้น้องๆทั้ง 4 ท่านนะคะอยู่บริเวณด้านหน้านะคะเพื่อที่จะได้รับ กำลังใจนะคะกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของพวกเราในวันนี้นะคะน้องๆทำเต็มที่ทำเต็มความสามารถกันอย่าง 100% เลยนะคะวันนี้ได้ค่ะ ได้เลยค่ะคุณแม่ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ยินดีนะคะกับน้องๆทั้ง 6 ท่านแล้วก็ ขอแสดงความ ให้กำลังใจนะคะกับน้องๆทั้ง 4 ท่านถูกต้องค่ะ
นะฮะต้องขอบคุณปลาร้าสิริพรรสแซ่บน้ำมังคุดตาพนารินครีมกันแดดและ body oil แบรนด์โซขนมเยลลี่ไลฟ์ฟุตน้ำมันรำข้าวกล่องฟีน่าราชาขนมจีนจังหวัดขอนแก่นดานิฟแอมพูหรือแอมพูดานิกนะครับผมกังนำคลินิกยืนหนึ่งเรื่องกำจัดขนบอด้าสกินแคร์รีซอร์สปอร์ตร้านเสื้อยืนหนึ่งจังหวัดมุกดาหารครับ
สุดยอดมากสำหรับสปอนเซอร์ของเราที่สนับสนุนการคัดเลือกนักร้องที่จะเข้าสู่โตเกียวมิวสิค
ครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ใครที่คว้ารางวัลอันดับหนึ่งไปก็มีรางวัลจากแบรนด์วอด้าสกินแคร์มอบรางวัลให้ 10,000 บาทพิเศษนะครับ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแห้งตอนนี้ใจสีไว้
ได้เลยค่ะ
หัวใจสีไว้
เราจะขออนุญาต
ครับ
อยู่ด้านบน
ขออยู่ด้านหลังกันแล้วกันนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวอังกอร์ขออนุญาต
เอายาดมมาให้ด้วย
และผลการคัดเลือก3คนสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบการแสดง มินิคอนเสิร์ตของเราในวันพรุ่งนี้นะคะ อยู่ในมืออังกอร์แล้วค่ะ ผู้ที่จะได้เข้าสู่รอบมินิคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายคนแรก ขอแสดงความยินดีกับ ขอแสดงความยินดีกับ A2 น้องปากมลเนตรค่ะ ขอเชิญน้องปา ลงมาเลยนะคะ และผู้ที่จะเข้ารอบมินิคอนเสิร์ตเป็นคนที่สอง ขอแสดงความยินดีกับ ขอแสดงความยินดีกับ B2 น้องสแตมพิ มาดาค่ะ และหนึ่งที่ว่างสุดท้ายท้ายสุดในค่ำคืนนี้ ขอแสดงความยินดีกับ ขอแสดงความยินดีกับ C1 น้องปอค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้ง 3 คนด้วยนะคะ ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ และขอเชิญน้องๆที่เข้ารอบทั้ง 3 คนนะคะ ด้านซ้ายมือเลยค่ะ และขอแสดงความส่งกำลังใจนะคะให้กับน้องๆอีก 3 ท่านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับผมก็
ค่ะน้องๆมือนี้กาเฮ็ดเต็มที่เนาะ
เต็มที่ สำหรับ
ขอเป็นกรรมการคู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอสามคน
ได้ฮะ
กรรมการเดี๋ยวบอกนิดนึง
สำหรับใครที่ลุ้นในค่ำคืนนี้พรุ่งนี้เราไปต่ออีก3คนสุดท้ายนี่นะฮะชมหน้าสามสาวของเราเจอกันแน่นอนพรุ่งนี้3คนไผ่สีใดที่หนึ่งเข้ารอบเส้นสัญญากับค่ายโตเกียวมิวสิคและเป็นดาวประดับค่ายเพลงเรามาลุ้นกันนู่นไปจอบเบิ้งเอาเด้อผู้บ่าวเด้อไปจอบเบิ้งผู้สาวเด้อ
พรุ่งนี้ฉันจะใส่ สวัสดีค่ะ น้องสแตมพิมมาดาค่ะ ฝากเชียร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้ำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมน้องปานะคะ รอบ3คนแล้วรีบซื้อบัตรนะคะ เบอร์
บัตรจองตั๋วเลยค่ะ
ไม่ใช่เบอร์เดิมแล้วนะ เปลี่ยนเบอร์แล้วนะ สวัสดีค่ะ น้องปอจากศรีสะเกษค่ะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ได้เบอร์อะไรค่ะ <laughs> ฝากเชียร์ด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ รอบ final นะครับผม
สามสาวสาม character สามสาวสาม character กรรมการก็เลือกดีนะเหมือน มี
ครับผม